สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพ วันนี้กลุ่มของดิฉันมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง ฟังก์ชันเจเนอเรเตอร์ ค่ะ
ค่ะสมาชิกในกลุ่มนะคะหนึ่งนางสาวอายุนีอุเสสาขาอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
สอง นายฮัสวันมูเซสาขาอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
สามนางสาว Asma Meensen สาขาไฟฟ้าค่ะ
และดิฉันนางสาวสรินีสาแมสาขาไฟฟ้าค่ะ ในการทำโครงงานเรื่อง ฟังก์ชันเจเนอเรเตอร์ เราจะใช้โมดูล เอ ดี เก้าแปดสามสาม ซึ่ง เอ ดี เก้าแปดสามสาม สามารถสร้างสัญญาณรูปคลื่นได้สามรูปคลื่น คือ คลื่นไซน์ คลื่นสี่เหลี่ยม และคลื่นสามเหลี่ยม กำหนดความถี่ได้ตั้งแต่ ศูนย์ เฮิรตซ์ถึง สิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ค่ะความเป็นมาของมินิโปรเจกต์นะคะ ในการทำโครงงานชิ้นนี้นะคะ ทางเราได้มองเห็นการใช้งานของฟังก์ชันเจเนอเรเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สร้างคลื่นสัญญาณแรงดันไฟฟ้าในรูปแบบต่างๆนะคะ ในห้องทดลองเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ราคาของฟังก์ชันเจเนอเรเตอร์ที่มีจำหน่ายอยู่ตามท้องตลาดนะคะ จะมีราคาค่อนข้างสูงค่ะ โดยฟังก์ชันเจเนอเรเตอร์ที่มีราคาต่ำที่สุดที่หาจากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะ จะมีราคาสูงอยู่ถึง หกพันสองร้อยสิบ บาทเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นการที่บุคคลทั่วไปสนใจที่จะหาซื้อฟังก์ชันเจเนอเรเตอร์มาใช้เป็นการส่วนตัวนะคะ จึงหาได้ไม่ง่ายนักนะคะ ดังนั้นนะคะทางเราจึงได้คิดค้นและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับฟังก์ชันเจเนอเรเตอร์นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะใช้ในการสร้างสัญญาณออกมาเพื่อนำไปใช้ต่อในด้านต่างๆค่ะ
ค่ะวัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ เพื่อศึกษาหลักการทำงานของฟังก์ชันเจเนอเรเตอร์เพื่อศึกษาและอธิบายหลักการทำงานของโมดูล เอ ดี เก้าแปดสามสาม นำโมดูล เอ ดี เก้าแปดสามสาม ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ค่ะ ขอบเขตของโครงงานนะคะ โมดูล เอ ดี เก้าแปดสามสาม สามารถสร้างสัญญาณได้สามรูปคลื่น คือคลื่นไซน์คลื่นสี่เหลี่ยม และคลื่นสามเหลี่ยมค่ะ กำหนดความถี่ได้ตั้งแต่ ศูนย์ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ค่ะ
ค่ะประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็คือได้เครื่องกำเนิดสัญญาณด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino ที่สามารถใช้งานได้ สามารถใช้ในการกำเนิดสัญญาณ และประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ
ต่อไปเรามาดูลำดับขั้นตอนในการวางแผนนะคะ วางแผนการทำงาน ค้นหาและรวบรวมข้อมูล จัดซื้ออุปกรณ์ สร้างชิ้นงาน และทดลองและสรุปผลค่ะ
ค่ะ ต่อไปเรามาดูความหมายของฟังก์ชันเจเนอเรเตอร์กันนะคะ ฟังก์ชันเจเนอเรเตอร์คือเครื่องกำเนิดสัญญาณชนิดหนึ่งที่สร้างสัญญาณทางไฟฟ้าได้หลายรูปแบบ สามารถเลือกชนิดของรูปสัญญาณ และสามารถกำหนดขนาดของสัญญาณ และความถี่ของสัญญาณได้ ตามลักษณะการใช้งานยกตัวอย่างเช่น สัญญาณรูปคลื่นไซน์สัญญาณรูปคลื่นสี่เหลี่ยม ซึ่งฟังก์ชันเจเนอเรเตอร์เป็นเครื่องกำเนิดสัญญาณค่ะ
ค่ะโครงสร้างของฟังก์ชันเจเนเรเตอร์นะคะ วงจรภายในฟังก์ชันเจเนเรเตอร์นะคะ โดยทั่วไปจะประกอบไปด้วยโครงสร้างที่สำคัญ เจ็ด ส่วนนะคะ ก็คือ หนึ่ง วงจรปรับความถี่ของสัญญาณ สอง แหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้าคงที่ สาม วงจร integrator สี่ วงจรมัลติไวเบรเตอร์ ห้า วงจรขยายสัญญาณ output หก วงจรเปลี่ยนรูปคลื่น และ เจ็ด ปุ่มเลือกสัญญาณค่ะ
ค่ะคุณสมบัติของฟังก์ชัน เจเนอเรเตอร์นะคะ ใช้เป็นเครื่องกำเนิดรูปคลื่นได้หลายรูปคลื่นที่สามารถควบคุมได้ทั้งการปรับแต่งรูปคลื่น ปรับแต่งขนาดและปรับแต่งความถี่ได้ เพื่อใช้เป็นสัญญาณส่งออกไปยังวงจร อุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆ เพื่อตรวจสอบการทำงาน เพื่อตรวจซ่อมปรับแต่งหรือหรือเปรียบเทียบค่านั่นเองค่ะ ค่ะอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมินิโปรเจกต์นะคะ บอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม โมดูล เอ ดี เก้าแปดสามสาม จอ แอล ซี ดี ไอ ทู ซี Keypad ไอ ทู ซี Potentiometer ตัวต้านทาน สาย jumper ไม้อัด บานพับ และบอร์ดทดลองนั่นเองค่ะ
ค่ะเรามาดูวิธีดำเนินการทำโครงสร้างกันนะคะ หนึ่งก็คือเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำโครงสร้าง สอง ตัดอุปกรณ์ให้ได้ตามแบบที่วางไว้ สาม ประกอบชิ้นส่วนเข้าด้วยกันค่ะ ค่ะวิธีดำเนินการทำชิ้นงานนะคะ ก็คือ หนึ่ง นำอุปกรณ์ทุกชนิดมาทดลองบนบอร์ดทดลองนะคะ สอง นำมาติดตั้งเข้ากับโครงสร้างที่วางไว้นะคะ สาม ก็คือจะได้โครงสร้างตามที่ออกแบบไว้ค่ะ
ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการต่อการใช้งานกันค่ะหนึ่งนะคะเราต่อบอร์ด Arduino กับโมดูล เอ ดี เก้าแปดสามสาม ค่ะ แล้วก็เราก็ต่อบอร์ด Arduino กับ แอล ซี ดี และ Potentiometer ค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็ต่อบอร์ด Arduino กับ แอล ซี ดี และ Keypad นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูขั้นตอนการทดลองและผลการทดลองกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับโน้ตบุ๊ก จากนั้นก็ต่อสัญญาณ เพื่อเชื่อมต่อระหว่างฟังก์ชัน Generator กับ Oscilloscope ค่ะ เมื่อต่อสัญญาณเสร็จนะคะ เราก็เลือกสัญญาณว่าเราจะใช้สัญญาณอะไรระหว่าง Sine Wave Triangular Wave Square Wave ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ คือเราจะเลือก Sine Wave แล้วก็เรามาเลือกความถี่นะคะ ความถี่เราจะเลือกที่ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ค่ะ จากนั้นเราก็ปรับแรงดันให้ได้สัญญาณที่สวยงามออกมาค่ะ จากนั้นนะคะเราลองมาดู Triangular Wave นะคะ แล้วก็เลือกความถี่เดิมค่ะ คือ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ จากนั้นเราก็ปรับแรงดัน ให้ได้รูปคลื่นที่สวยงามค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ และสุดท้ายค่ะ เราลองมาดู Square Wave นะคะ แล้วก็เลือกความถี่ที่ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์เช่นเดิมค่ะ แล้วก็ปรับแรงดัน ให้ได้รูปคลื่นที่สวยงาม
หนึ่ง
อีกทั้งเรายังสามารถเลือกสัญญาณ ดี ซี ได้อีกด้วย และทำการปรับแรงดัน ก็จะได้สัญญาณนี้
จากการทดลองข้างต้นนะคะ เราก็มาดูผลการทดลองกันต่อค่ะ เมื่อเราเลือกชนิดของสัญญาณนะคะ เราเลือกชนิดของสัญญาณเป็นคลื่นไซน์ที่หนึ่งเฮิรตซ์สัญญาณก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆที่ความถี่ สิบ เฮิรตซ์นะคะ สัญญาณก็จะเข้มมานิดนึง แล้วก็ไปที่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์สัญญาณก็จะเข้มขึ้นมาอีก แล้วก็อยู่ที่ หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะคะ สัญญาณก็จะชัดขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราเลือกสัญญาณเป็นสัญญาณสามเหลี่ยมนะคะ หรือ Singular Wave นะคะ สัญญาณก็ตามเดิมค่ะ ความถี่ หนึ่ง เฮิรตซ์นะคะ สัญญาณก็จะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วก็ สิบ เฮิรตซ์นะคะ สัญญาณก็จะชัดขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะคะ สัญญาณก็จะค่อยๆชัด และหนึ่งที่ หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะคะ สัญญาณก็จะยิ่งชัด ยิ่งชัดมากขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นสัญญาณ square ค่ะ เมื่อเราเลือกที่ความถี่ หนึ่ง เฮิรตซ์นะคะ สัญญาณก็จะยังไม่ค่อยชัดอย่างเดิมค่ะ และเมื่อความถี่ที่ สิบ เฮิรตซ์นะคะ สัญญาณก็จะค่อยๆเพิ่มความเข้มอีกนิดนึง และที่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะคะ สัญญาณก็จะเพิ่มความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ และที่ หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะคะ สัญญาณก็จะชัดออกมา กว่าเดิมค่ะ
ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการทดลองนะคะ ก็คือต้องเขียนโปรแกรมด้วยตัวเอง วงจรค่อนข้างซับซ้อนเนื่องจากใช้อุปกรณ์หลายอย่าง และ ออปแอมป์เกิดความเสียหายค่ะ
ค่ะ ข้อเสนอแนะและแนวทางในการพัฒนานะคะ อยากให้เพิ่มแรงดันมากกว่านี้สูงสุดประมาณ สิบสองถึงสิบห้า โวลต์ และสามารถป้อนความถี่ได้ไม่จำกัดนั่นเองค่ะ
ค่ะ จากที่เพื่อนๆได้นำเสนอไปแล้วข้างต้นนะคะ เราก็มาดูสรุปผลการทดลองดังนี้ค่ะ จากการทำโครงงานเรื่องเครื่องกำเนิดสัญญาณหรือฟังก์ชันเจเนเรเตอร์นะคะ พบว่าฟังก์ชัน generator ของเราเนี่ยสามารถสร้างแรงดัน เอ ซี ได้ถึง สาม สัญญาณด้วยกัน นั่นก็คือสัญญาณไซน์สัญญาณสามเหลี่ยม และสัญญาณสี่เหลี่ยมค่ะ อีกทั้งยังสามารถเลือกความถี่ได้ตามต้องการ ตรงตามวัตถุประสงค์ของเราที่วางไว้นั่นเองค่ะ และยังไม่พอนะคะ ฟังก์ชัน generator ของเราเนี่ยยังสามารถสร้างแรงดัน ดี ซี ได้อีกด้วย และสามารถปรับค่าแรงดันสูงสุดถึง ห้า โวลต์ค่ะ ค่ะ เมื่อเราป้อนความถี่จาก keypad นะคะ สัญญาณก็จะส่งข้อมูลไปให้บอร์ด Arduino จากนั้นบอร์ด Arduino ก็จะประมวลผลให้จอ แอล ซี ดี แสดงค่าสัญญาณและความถี่ตามที่เราป้อนนั่นเองค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ